สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูไหมอีกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ทอสก็มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทอส
สวัสดีครับครูไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ
ทอสเตรียมตัวพร้อมที่จะมาเรียนกับครูไหมและก็นักเรียนทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยครูไหมยังจำได้อยู่เลยนะคะ ที่ทอสถามไว้นะคะว่าการที่จะได้ยินเสียงดังเสียงค่อยที่แตกต่างกันจากแหล่งกำเนิดเสียงหนึ่งๆเนี่ยนอกจากจะขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงแล้ว ยังมีปัจจัยอะไรอีกบ้าง นักเรียนคิดว่าอะไรคะ อืม คิดว่านักเรียนน่าจะมีคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ จดคำตอบเอาไว้ก่อนนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าคำตอบคืออะไร แล้ววันนี้เนี่ยครูไหมจะชวนนักเรียนทุกคนและก็ทอสมาหาคำตอบเรื่องนี้จากกิจกรรมกันนะคะ พร้อมที่จะไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันหรือยังคะ
เย้ พร้อมมากๆเลยครับ
สำหรับกิจกรรมที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไร วันนี้เป็นตอนที่สองค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกันหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือวิทยุนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถหาวิทยุได้ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าเครื่องดนตรีอะไรก็ได้ เลือกมาสักหนึ่งอย่างมาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครูใหม่จะให้เวลาทอสและก็นักเรียนทุกคนนะคะ อ่านทำอย่างไรนะคะ ที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นวิธีการทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกดพักวิดีโอไว้ได้ก่อนนะคะ เพื่ออ่านและก็ทำความเข้าใจว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการทำกิจกรรมนะคะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ค่อยมากดเล่นวิดีโอต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านทำอย่างไรกันไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปขั้นตอนการทำกิจกรรมพร้อมๆกันอีกครั้งดีกว่านะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะต้องทำอะไรคะนักเรียน อืม แล้วทอสล่ะคะ ช่วยหน่อยสิคะ
เราก็ต้องวางวิทยุไว้กลางห้องครับ แล้วต้องออกแบบวิธีการมากกว่าหนึ่งวิธี ที่จะทำให้ได้ยินเสียงวิทยุดังค่อยแตกต่างกันครับ
เก่งมากเลยค่ะ เมื่อออกแบบวิธีการเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เริ่มทำกิจกรรมตามวิธีการที่ออกแบบได้เลยนะคะ เอ๊ะ แล้วหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องกลับมาอภิปรายร่วมกันอีกครั้ง และก็สืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ นักเรียนว่าไงคะ อืม แล้วทอสล่ะคะ ทอสว่ายังไงคะ
เราจะมาอภิปรายและสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการได้ยินเสียงดังเสียงค่อยครับครูไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะทอส เดี๋ยวครูไหมจะให้เวลาทอสและก็นักเรียนนะคะ ในการออกแบบวิธีการที่จะทำให้ได้ยินเสียงจากวิทยุ หรือจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆนะคะ ดังค่อยแตกต่างกัน โดยให้ออกแบบให้ได้มากกว่าหนึ่งวิธีนะคะ อยากรู้จังเลยค่ะว่าผลการออกแบบของนักเรียนและก็ทอสเป็นยังไงบ้าง ไหนทอสลองเล่าให้ครูไหมกับเพื่อนๆฟังหน่อยสิคะว่ามีวิธีการยังไงบ้าง ที่จะทำให้ได้ยินเสียงของวิทยุหรือแหล่งกำเนิดเสียงอื่นๆนะคะ ดังค่อยแตกต่างกัน
ได้เลยครับ และนี่ก็คือวิธีการที่ทอดออกแบบไว้ครับแทนแทนแทน วิธีแรกก็คือ เลื่อนที่ปุ่มปรับความดังของวิทยุให้เพิ่มขึ้นและลดลง แล้วสังเกตเสียงที่ได้ยินที่ตำแหน่งห่างจากวิทยุเท่าเดิม และอีกวิธีก็คือ เดินเข้าใกล้และเดินออกห่างจากวิทยุ โดยปุ่มปรับความดังของวิทยุอยู่ที่ระดับเดิม และสังเกตเสียงที่ได้ยินครับ
ดีมากเลยค่ะทอส แล้ววิธีการของนักเรียนทุกคนล่ะคะ เหมือนหรือแตกต่างจากทอสยังไงบ้าง เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เวลาในการเริ่มทำกิจกรรมตามวิธีการที่ออกแบบไว้แล้วนะคะ ถ้านักเรียนทุกคนเนี่ยมีอุปกรณ์ก็ทำกิจกรรมตามวิธีการที่ตัวเองออกแบบไว้ได้เลยนะคะ โดยนักเรียนสามารถกดปุ่มพักวิดีโอไว้ได้ก่อนเพื่อทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็กดเล่นอีกครั้งเมื่อทำกิจกรรมเสร็จนะคะแต่ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวล มาสังเกตการทำกิจกรรมพร้อมกับครูไหมและก็ทอสนะคะ
ทดสอบเสียงจากวิทยุ โดยเริ่มจากนำวิทยุไปวางไว้กลางห้อง ปรับปุ่มความดังของวิทยุให้มีเสียงดังขึ้น ทำให้เราได้ยินเสียงดัง
Little lamb, little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
ต่อมา ทดสอบโดยการปรับปุ่มความดังของวิทยุให้เสียงค่อยลง ก็จะทำให้ได้ยินเสียงที่ค่อย อาจใช้แหล่งกำเนิดเสียงอื่นแทนวิทยุ เช่น โทรศัพท์มือถือ โดยปรับปุ่มความดังแล้วสังเกตเสียงที่ได้ยิน
Little lamb, little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
วิธีต่อมา ทดสอบโดยการเดินเข้าหาวิทยุ ซึ่งจะทำให้เราได้ยินเสียงที่ดังขึ้น หลังจากนั้นให้ลองเดินออกห่างจากวิทยุ ก็จะพบว่าเราได้ยินเสียงที่ค่อยลง
One day.
เมื่อสักครู่เราได้ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ นักเรียนได้บันทึกผลการทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมเอ่ย แล้วทอดล่ะคะ ทอดได้บันทึกผลการทำกิจกรรมไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ ไหนลองมานำเสนอให้ครูไหมกับเพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับครูไหม ตอนที่ทำกิจกรรมอะทอสังเกตได้ว่าเมื่อเลื่อนปุ่มปรับความดังของวิทยุให้เพิ่มขึ้น เสียงที่ได้ยินจะดังขึ้น แต่เมื่อเลื่อนปุ่มปรับความดังของวิทยุให้ลดลงอะเสียงที่ได้ยินจะค่อยลง และเมื่อทำกิจกรรมโดยการเดินเข้าใกล้วิทยุจะได้ยินเสียงวิทยุดังขึ้น แต่เมื่อเดินออกห่างจากวิทยุเสียงที่ได้ยินจะค่อยลงครับ
เก่งมากเลยล่ะค่ะทอด ขอบคุณทอดนะคะ ที่มานำเสนอผลการทำกิจกรรมให้ครูใหม่และก็นักเรียนทุกคนได้ฟังกันนะคะ จากผลการสังเกตนะคะ เราก็จะพบว่ามีวิธีการต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ได้ยินเสียงดังเสียงค่อยที่แตกต่างกันของแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการได้ยินเสียงดังเสียงค่อยนะคะ นักเรียนอาจจะใช้เวลาช่วงนี้ในการกดพักวิดีโอนะคะ เพื่อสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองก่อนนะคะ และเมื่อสืบค้นข้อมูลเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยนะคะ จากการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการได้ยินเสียงดังเสียงค่อยนะคะ นักเรียนก็จะพบว่านอกจากการได้ยินเสียงดังเสียงค่อยนั้นจะขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงแล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับระยะห่างของผู้ฟังจากแหล่งกำเนิดเสียงด้วยนะคะ เพราะเหตุใดเมื่อปรับปุ่มปรับความดังของวิทยุนะคะ เสียงที่ได้ยินจึงดังค่อยแตกต่างกันคะ นักเรียนว่ายังไงคะ อืม แล้วทอสล่ะคะ ทอสว่ายังไง
เพราะว่าพลังงานในการสั่นของวิทยุจะแตกต่างกันครับ โดยเมื่อเลื่อนปุ่มปรับความดังให้เพิ่มขึ้น พลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงจะมาก ทำให้ได้ยินเสียงดัง และเมื่อเลื่อนปุ่มปรับความดังให้ลดลง พลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงจะน้อยลง ทำให้ได้ยินเสียงค่อยครับ
เก่งมากเลยล่ะค่ะทอส นักเรียนล่ะคะตอบเหมือนกับทอสหรือเปล่า ไปกันต่อเลยนะคะ ในตอนที่เราทำกิจกรรมนะคะ เมื่อปุ่มปรับความดังของวิทยุเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ พลังงานในการสั่นของวิทยุเนี่ยเป็นยังไงคะ นักเรียนว่าไงคะ อืม แล้วทอสล่ะคะ ทอสคิดว่ายังไง
พลังงานในการสั่นของวิทยุก็น่าจะเท่าเดิมหรือเปล่าครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลื่อนปุ่มปรับความดัง ความดังของเสียงจากวิทยุจึงยังคงเท่าเดิมนะครับ
อืม เก่งมากเลยแหละค่ะทอส เอ๊ะ แล้วในเมื่อพลังงานในการสั่นของวิทยุเท่าเดิมนะคะ เพราะเหตุใดเมื่อเราอยู่ใกล้และก็อยู่ไกลจากวิทยุเนี่ย การได้ยินเสียงดังเสียงค่อยของเราเนี่ยจึงแตกต่างกันล่ะคะ นักเรียนคิดว่าไงคะ แล้วทอสล่ะคะทอสคิดว่ายังไง
ทอดคิดว่าถ้าเราอยู่ใกล้วิทยุอะพลังงานของเสียงที่มาถึงหูของเราก็จะมาก แต่ถ้าเราอยู่ไกลจากวิทยุนะ พลังงานของเสียงที่มาถึงหูของเราอ่ะก็จะน้อยลงครับ
อืมเยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียนคิดเหมือนหรือต่างจากทอสยังไงบ้างคะเนี่ยอ่ะมาถึงตอนนี้นะคะคิดว่านักเรียนกับทอสก็น่าจะสรุปได้แล้วนะคะไหนนักเรียนลองสรุปให้ครูไหมฟังหน่อยสิคะว่าตกลงแล้วการได้ยินเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรนักเรียนว่ายังไงคะ อ่าแล้วทอสล่ะคะทอสคิดว่ายังไง
ได้แล้วล่ะครับ การที่ได้ยินเสียงดังเสียงค่อยอ่ะขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงที่มาถึงหูของผู้ฟังครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้กับนักเรียนและก็ทอสดังๆเลยค่ะ เราได้ทำกิจกรรมเสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไรไปแล้วนะคะทั้งสองตอนคิดว่านักเรียนกับทอสน่าจะสรุปได้แล้วนะคะว่าการเกิดเสียงดังเสียงค่อยนั้นขึ้นกับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ โดยแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยพลังงานมากจะทำให้เกิดเสียงดังมากกว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยพลังงานน้อยค่ะ และการได้ยินเสียงดังหรือเสียงค่อยขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงที่มาถึงหูผู้ฟังนะคะ โดยถ้าพลังงานเสียงมาถึงหูผู้ฟังมากนะคะจะทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงดังค่ะ และถ้าพลังงานเสียงมาถึงหูผู้ฟังน้อยนะคะก็จะทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงค่อยนั่นเองค่ะเอ๊ะแล้วคำถามที่ทอดได้ถามไว้นะคะว่านอกจากพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงแล้วเนี่ยการได้ยินเสียงดังเสียงค่อยที่แตกต่างกันนั้นนะมีปัจจัยอะไรอย่างอื่นอีกบ้างตอนนี้นักเรียนกับทอดน่าจะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก่อนดีกว่านักเรียนคิดว่ายังไงคะ อืมทอดล่ะคะทอดคิดว่ายังไงคะทอดได้คำตอบหรือยังคะเนี่ย
ได้แล้วครับ ในการที่เราจะได้ยินเสียงดังหรือเสียงค่อย นอกจากจะขึ้นกับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงแล้วอะระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงถึงหูผู้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยที่แตกต่างกันนั่นเองครับ
โอ้โหปรบมือให้ดังๆเลยค่ะทั้งนักเรียนและก็ทอดนะคะ จากการทำกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำนะคะแล้วก็เสียงดังเสียงค่อยไปแล้วนะคะตอนนี้นักเรียนกับทอสเนี่ยก็น่าจะบอกได้แล้วนะคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปด้วยกันอีกครั้งนะคะเสียงสูงเสียงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับความถี่ในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะส่วนเสียงดังเสียงค่อยนั้นขึ้นอยู่กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวครูไหมขอยกตัวอย่างนะคะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะนี่คือระนาดของเล่นนะคะ มาสังเกตกันไปพร้อมๆกันนะคะถ้าครูไหมตีไปที่ระนาดแต่ละลูกนะคะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าทุกคนก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะคะว่าการที่ครูไหมตีไปที่ระนาดแต่ละลูกเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันนะคะเนื่องจากลูกระนาดแต่ละลูกนั้นมีมวลแตกต่างกันนะคะจึงมีความถี่ในการสั่นที่แตกต่างกันด้วยนะคะคราวนี้ถ้าครูไหมตีไปที่ระนาดลูกเดียวกันด้วยแรงที่ต่างกันนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่างเช่นครูไหมตีไปที่ระนาดลูกสีเหลืองเนี่ยนะคะด้วยแรงที่แตกต่างกันสังเกตนะคะ อ่าทุกคนก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะคะว่าการที่ตีไปที่ระนาดลูกเดียวกันด้วยแรงที่แตกต่างกันนะคะก็จะทำให้พลังงานในการสั่นของลูกระนาดนั้นแตกต่างกันจึงทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันค่ะ เจอกันครั้งหน้าก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องเสียงมาให้ได้ทำกิจกรรมกันอีกนะคะแต่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ครูไหมกับทอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย